สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านก่อนอื่นขออนุญาตเอิ้นผู้ชมว่าพี่น้องคือเก่านะครับสิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเองพี่น้องครับมื้อนี้ รายการเปิดราคาควายของช่อง9 ชนะจนครับผมสิพาพี่น้องมาอยู่ที่บ้านหนองเต่าตำบลบึงพะไลอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับผม พี่น้องครับพื้นที่ที่เห็นอยู่นี่ก็สิเป็นคอกควายของอ้ายจำปาเลยครับหรือว่าเสี่ยจำปาครับผม ขอย้อนความไป ใน EP ต้นๆนิดนึงนะครับเนาะอ้ายจำปาเพิ่นก็เคย ให้ช่องเก่าชนะจนเปิดราคาให้ไปอีกไปแล้วครับเทื่อหนึ่ง ครับมื้อนี้ก็ มีอีกครับโคมแม่ลูกก็ถือว่าน่าสนใจครับน่าเยี่ยมชมอยู่ครับ สิเป็นจังไดเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา คลิปนี้ก็สิสั้นๆนะครับเนาะ เดี๋ยวสิให้อ้ายจำปาเป็นผู้นำเสนอ สวัสดีครับอาจำปา
สวัสดีครับผม
ครับผมมื้อนี้เป็นจังไดเนาะได้ข่าวว่าสิเปิดมีโต๊ะเปิดเตี่ย
ครับมีเปิดคมหนึ่งครับ
ครับเปิดโต๊ะใดแล้วเนาะ
ตัวนี้ครับแม่ลูก
อ๋อแม่ลูกคู่นี่เนาะแม่ลูกเมีย
ตัวเมียครับ ครับ ครับ
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิเป็นสั้นๆนะครับเด้อเพราะว่าไอ้จำปาก็เคยลงมาแล้วคลิปหนึ่งตาดนแล้วล่ะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ สิปล่อยอีกคมแม่ลูกลูกสาวเนาะ
ลูกสาวครับ
ครับเอานำเสนอเนี่ยจักหน่อยเป็นจังได
แม่เขาเป็น แม่บ้านๆนะครับแต่ว่าในท้องเขาเนี่ยเป็น ทับเพชรลำพูไว้ครับ จะคลอดวันที่6 มกราครับ
ครับ
ตามใบ
แม่บ้านๆ
ครับ
สูงเท่าใด
สูงประมาณ132 33ครับให้ว่า130บวกซะเขา
130บวก
ครับชัวร์
ส่วนสูงประมาณ130บวกเนาะตีไว้
ครับ ตีไว้130บวกแต่ก็อยู่ประมาณ132 33ล่ะ
ครับ เป็นจังไดมาอยู่นำเฮากินหญ้ากินหยังดีบ่
มันควายอึดหญ้ามันเนาะกินบ่เงยเที่ยงที่เราจังเห็นเนี่ย จังลูกเขานี่ก็กินบ่เงยจนได้เอิ้นหมูน้อยแล้วไป
<laughs> ตะเกีได้มานี่จอยกว่านี้เตี่ย
จอยก็ดีครับ
อันนี้ก็เหลี่ยมงามเลยเนาะ
ครับ ตอนนี้กำลังเหลี่ยม
ถือว่ามาได้หม่องพื้นที่ที่หญ้าอุดมสมบูรณ์ดี มีแปลงหญ้าให้กินดี
กินบ่เงยเลยล่ะ
กินอาหารหัวอาหารบ่ล่ะจังซี่
หัวอาหารบ่กินครับกินแต่หญ้าล้วนๆ
อาหารข้นบ่กินเนาะ
บ่กินเลยครับ
เปิดไว้คู่กันแม่ลูก
แม่ลูก117,000ครับ
117,000เนาะครับเนาะ
ครับผม
แม่ลูก
แม่ลูกครับ
ให้ลูกจักตัวแล้ว
ให้ลูกตัวที่3ขาทองครับ
ลูกสามค่าทอง
ครับ
ครับ
ลูกตัวเมีย2ตัวแล้ว
โอ้ที่ออกมาสองตัวนี่คือตัวมีแต่ตัวแม่เนาะ
ครับ
ก็คือพันธุกรรมนี่สองตัวมานี่เป็นตัวแม่เลยครับพี่น้อง ตัวที่สามก็ไปรุ่นเอาเนาะ
ครับรุ่นเรานะถ้าแม่ก็โชคดีอีกละ
<laughs> ถ้าซื้อสองได้สามทองแก่ๆเนาะ
ครับ
ไก่สิได้กินน่องทองแก่ๆ
อ้วนดีเข่าของเขาหางดีหมด
ครับ เป็นจังไดอัตลักษณ์
โอ้อัตลักษณ์ชัดเจน
ครับทั้งหน้าเป็นจังไดทรงเขากว้างดีเนาะ
หน้ากระตาแต้มแก้มจำดีทรงเขาดี เดี๋ยวเบิ้งชัดๆครับ เบิ้งชัดๆ
นี่เนาะ
ตาแต้มแก้มจำมาครบครับ
ชัดๆตาแต้มแก้มจ้ำเนาะเขากว้างดี
วงเขาสวยเอาก้มลงมึงลูก ครับเขาเปิดดี
หน้าผากกว้างโหนกดีเนาะ
หน้าผากโหนกดี
บ่แบน
แข้งขาดี
เอิกบักเผาก็ใหญ่
ครับ เชื่องกินเก่ง
เชื่องกินเก่ง เล็บก็งามบ้านๆเอิกบักเผานี่ใหญ่คักใหญ่คักครับขาก็ใหญ่
ครับเล็บดี
ผิวเป็นจังไดผิวซุ่มดีบ่
โอ้ผิวชุ่มดี
ผิวซุ่มดีนะครับเด้อทราบว่าหม่องเก่าเขาน้ำไหลเนาะทั้งนั้นเนาะมีซื้อเอิ้นบ่
แม่สวยครับแม่เนี่ย
แม่สวย
ครับ
นี่นะครับแม่สวย งามแบบบ้านๆนะครับเนาะอัตลักษณ์กะควายไทย
ครับบ้าน พัฒนาพัฒนาสายพัฒนา
ครับนี่นะพี่น้องอ่างก็ใหญ่อยู่
หางสวยดีครับ
อ่างใหญ่
เขาหางดี
เงาหางเดี๋ยวมาเบิ่งที่ด้านหลังเด้อพี่น้อง เงาหางก็ใหญ่งามอยู่
ถอยลูกถอย เดี๋ยวหมุนอีกรอบ
หมุนอีกรอบ เงาหางงามครับหลังก็
เดี๋ยว
กว้างครับกระดูกเชิงกรานก็กว้างดี เอามาเว่าเรื่องลูกเขาเป็นจังไดไอ้จำปาครับ
ลูกเขาก็เป็นบ้านๆครับ
ลูกจากพ่อบ้านๆเลยเนาะ
ครับ กินเก่งชุดนี้กินเก่งมาก เอามานี่จนได้เอิ้นหมูน้อยแต่แบบมันกินเก่งไข่อ่องป่องนะ
ครับกินเก่งมาหอดนี่เหลี่ยม
ครับ
จนได้เอิ้นหมู
ครับจนได้เอิ้นหมูน้อยยังวะ
ครับกินดีทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ครับกินบ่เงยเลยล่ะ
ตอนนี้ยานมไปเนาะ
ตอนนี้ยานมแล้วครับ
ยานมแล้วได้ครับพี่น้อง คลอดออกมานี่ก็ รุ่นว่าตัวผู้ตัวแม่เนาะ
ครับ ท้องดีท้องดีท้องเพชรลำพู
ครับใบนี่ก็ถือว่าเสียถือได้นะครับหมอก็อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆนี่แหละครับพี่น้อง นี่มีใบมีหลอดการันตีมีตำหนิบางใดบ่เนาะ
ตามที่เบิ่งกับบ่มีตำหนิหม่องใดเด้
บ่มีดอกเนาะ ครับก็สมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบครับ
บ้านๆ ครับ
สายพัฒนากันนาพัฒนาต่ออยู่
ครับ เบิ่งจากลูกเขาพ่อบ้านๆก็ถือว่างามอยู่เนาะลูกเนาะ
โอ้ลูกเนื้อหนังดี
ครับ
ส่งลูกดีอยู่
เอาไป ส่งลูกดี น้ำนมดีอยู่เนาะ
ครับ
ให้ลูกมาใหญ่ดีอยู่
ลูกแรกสูงกว่าแม่พุ่นละท่วมแม่แต่เพิ่นบ่ให้มา
ลูกแรกบ่ให้มา
ครับ
ครับ ลูกแรกตัวแม่
ตัวแม่
สูงกว่าแม่แล้วแสดงว่า130บวกไปอีก
130ปลายอยู่แล้ว
ครับ เปิดไว้ในราคา 117,000 บาทนะครับ
17,000 บาท
ต่อรองได้บ่เนาะ
ต่อรองได้นิดหน่อยครับ
ได้นิดหน่อยเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้นิดหน่อย หาเที่ยพี่น้องอยู่ไกลสิมีรถส่งนำบ่เนาะ
มีครับมี
อ๋อ
เดี๋ยวโทรมาคุยกันอีกทีหนึ่งครับ
คันตกลงกันได้จังใดก็พร้อมมีรถส่งเนาะ
ครับ
ครับ พี่น้องครับก็อ้ายจำปาเพิ่นก็สิมีคันตกลงกันได้ว่ามักจังใดก็สิมีรถบริการเนาะ
ครับ
ครับค่ารถค่าหยังก็คิดไปตามระยะทางอีกเทื่อนึงเนาะ
เดี๋ยวคุยกันอีกทีหนึ่งครับ ครับ
ครับ สำหรับคอกอ้ายจำปากับมื้อนี้ก็สิมีอยู่โคมหนึ่งให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อครับก็สิมีอีกสองแต่ว่าเพิ่นบ่เปิด <laughs> ไว้โอกาสหน้าเนาะ
เดี๋ยวเพื่อเป็นแม่บอกครับครับผม
เดี๋ยวช่องเก้าชนะจนก็สิมาเปิดราคาให้เบิ่งเนาะครับอ้ายจำปาเนาะ
ครับผม
ครับ สุดท้ายก็ฝากพี่น้องด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องเก้าชนะจนคือเก่าครับพี่น้องกสิพาพี่น้อง ไปเยี่ยมชมคอกคือเก่าล่ะครับบ่ว่าสิเป็นคอกบ้านๆคอกฟาร์มสายพัฒนาเนาะครับเนาะหรือว่าพี่น้องนายฮ้อยเพิ่นอยากให้ไปซอยโปรโมทก็ยินดีครับผมถือว่าเป็นการซอยกันครับกระตุ้นเศรษฐกิจค้าขายควายเนาะครับเนาะอนาคตก็อาจสิมีเรื่องของงัวมาซอยนะครับเด้อผู้ใดสนใจงัวก็มีแผนว่าสิออกมาสลับกับรายการเปิดราคาควายให้พี่น้องได้เยี่ยมชมอยู่เด้อครับพี่น้อง ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ